วันนี้เราจะมา ทำกังหันลมกันนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีหลอดนะคะ วีโววีโว ต่อไป แผ่นกระดาษนะคะ ต่อไปกรรไกรค่ะ แล้วก็เข็มหมุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
ระบายสีค่ะ
โอเคค่ะ
เรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆพับกระดาษให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบคุณครูเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรตัดกระดาษส่วนที่เหลือออกนะคะ แล้วพับเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนหลังคาบ้านหรือแซนด์วิชเลยค่ะ กางกระดาษออก จากนั้นใช้ไม้บรรทัดวัดให้ได้ขนาดประมาณสี่เซนนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เมื่อวัดกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆตัดกระดาษออกทั้งสี่มุมเลยนะคะ เมื่อตัดกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้แบบในคลิปวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นให้พับแต่ละมุมของกระดาษนะคะ เข้าหากันแบบในคลิปเลยค่ะ และใช้เข็มหมุดปักลงไปตรงกลางนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะเข็มหมุดอันตรายต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เด็กๆอาจจะตกแต่งเพิ่ม เพื่อความสวยงามนะคะ ขั้นตอนต่อไปต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ โดยใช้เข็มหมุดทิ่มลงไปที่หลอดเพื่อยึดไว้กับกังหันลมของเรานั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ